แก่นกินชม ชาแนล เด้อพี่น้องเด้อ มามามา หลังจาก ทำการทำงานเสร็จแล้วก็มาเป็นถ้าทำหน้าที่พ่อบ้านอีกหน้าที่หนึ่งพี่น้อง เพราะว่าต่างคนต่างทำงานต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันพี่น้อง ผู้หนึ่งอยู่ผู้หนึ่งก็ต้องเฮ็ดผู้หนึ่งไป ทำงานผู้หนึ่งอยู่บ้านก็ต้องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำไปถ่ากันพี่น้อง เบานิดเบาหน่อยซอยกันทำพี่น้อง หนักช่วยกันหาบ หยาบช่วยกันดึงผู้เฒ่าเพิ่นสอนมาตั้งแต่เขาพักขวัญพุ่นละพี่น้องมามาพี่น้องมื้อนี้ หั่นไว้เรียบร้อยพี่น้อง หัวปลีเผาเด้อพี่น้องหัวปลีกล้วยน้ำว้า นี่คือเครื่อง ต้นหอมผักชี มะขามเปียก พริกสดมะนาว อันนี้เป็นหอมแขกด้วยพี่น้องหอมแขกหรือหอมแดงก็ได้ เดี๋ยวคอยติดตามขั้นตอนต่อไปพี่น้องว่าผมสิทำอะไร สิเฮ็ดอีหยัง จะทำอะไรไปกินอ้างพี่น้องอีกคอยติดตามเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องมื้อนี้มา ยำหัวปลีหัวปลีเผา หรือว่า ก้อย หรือว่าลาบแล้วแต่สิเอิ้น จนดับแรกเดี๋ยวปรุง เครื่องก่อน น้ำมะขาม สองช้อน น้ำมะนาว สองชิ้น สองเปียงพี่น้อง พริก ป่น ใส่ลงไปตามชอบ ผงนัว ตามชอบ ตามด้วยเกลือ ขาดไม่ได้เกลือ คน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  อุ้ยบด บ่ได้ตัวพี่น้องน้ำปลาร้า สองช้อน คลุกเคล้าคลุกเคล้าเข้าไป เอานี่ลงเลยพี่น้องที่นี่ ปลี ที่เผาและหั่นไว้ คลุกคลุกคลุกเคล้า ลืมน้ำปลาตัวพี่น้องมาเลย น้ำปลาหนึ่งช้อน พริกหั่นพริกสด หั่น หอมแขก ผักชี ต้นหอม หอมแขกหรือหอมหัวแดงก็ได้พี่น้อง ใส่น้ำมะขามเพราะว่าน้ำมะขามมันสิ ออกเปรี้ยวหวานนะพี่น้อง ส่วนมะนาว เปรี้ยวโดดและก็หอม ตับด้วยข้าวคั่ว เดี๋ยวใส่พริกอีกนะพี่น้อง พริกป่น สีสันบน พริกนี้ไม่ค่อยเผ็ดพี่น้อง นี่เห็นไหม ไอหัวปีนี่เวลาเขาเผาแล้วมันที่ขาว ตลอดเลยพี่น้อง เดี๋ยวขออยากชิมเบิ่งกันนะ อืม โอเคพี่น้องเดี๋ยวต้มเปรี้ยวยังไง อืม อ่ะโอเคแล้ว เดี๋ยวไปกินน้ำกันพี่น้อง ยำปีกล้วย กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกทุกท่านบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชม Channel เด้อพี่น้อง มามามา ยำปีกล้วย หรือหรือก้อยหรือลาบ แล้วแต่สิเอิ้นพี่น้อง เอิ้นได้หลายอย่าง เนี่ย เผาปีกล้วยปีกล้วยน้ำว้าเผาก่อน แล้วเราก็มาหั่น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 มาปรุงคือลาบพี่น้อง ผมก็เลยเอิ้น ลาบปีกล้วยหรือก้อยปีกล้วย ภาษาไทยสิเอิ้นยำ นะพี่น้อง มาพ้อกันก็ หาแต่แนวมากินนั่นแหละ บ่แม่นหยัง มากินให้กันเบิ่งมากินอ้างแล้วพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละเว้น แล้วแต่สิสรรหาได้แนวใดมาพี่น้องก็เอามาอ้างโลด เดี๋ยวภาษาปีกล้วยก็ไม่กินอ่างปัจจุบันเนาะพี่น้อง กับปีกล้วยนี่แหล้วพี่น้อง มันหากินยากไหมพี่น้องบ่มันว่าหากินง่ายๆเด้ บางคนก็เต็มที่เอามาแกง แกงอย่างเอิ้นเอามาต้มต้มกะทิ มาต้มจิ้มน้ำพริกจังซี่นะทีนี้ผมเอามาเอามาลาบเนาะเอามาก้อยเอามามามาพี่น้อง มาแซ่บๆน้ำกันอย่าเว้าหลายใหญ่ห้าง มื้อนี้ก็มีผักหลายอย่างอยู่พี่น้อง แต่ก็ผักเก่าๆนี่แหละพวกผัก สลัดแก้วผักบุ้งหมักแตงผักกาดขาว อหย่างพวกนี้แหละลูกโดดจังซี่แหละพี่น้องมามา มา หาเขามากินน้ำกันพี่น้อง ข้าวเหนียวเต็มกองผู้รูอยู่มื้อนี้ มาเด้อมาเด้อก่อนเบิ่งคลิปก็ฝากจักหน่อยนะพี่น้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจผมมือเก่าเลยพี่น้อง แล้วก็ฝากไปกดเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวโหนกอุบลนำแน่เด้อพี่น้อง จังใดก็ช่องหลาน อ๋อมาพี่น้องมากินน้ำกัน กดทั้งปุ่นแน่กดทั้งปีแน่เลยพี่น้องทั้งปุ่นก็มากดให้ทั้งนี้แน่เด้อ ทั้งช่องบ่าวโหนกก็ได้ มามามา มาแซ่บๆมันกันรถพี่น้องเบิ่งดูมันเป็นแนวใด ผมก็ว่าตอนซิมก็โอเคเด้พี่น้อง อืม แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ ผ่านผ่าน ออกฝาดนิดๆพี่น้องแต่จะแซ่บอยู่ บ่ฝาดหลาย <coughs> เพราะว่ามันเอามะนาวไปตัดตัดเปรี้ยวจริง อืม ใครก็ลาบก้านกล้วยเลยพี่น้อง <laughs> ลาบก้านกล้วยจะนกขุมเนาะ ลาบกินอิ่มเรียบร้อย เนื้อนกขุมนี้ตู้ ก้านกล้วยหาย กินแต่ก้านกล้วยมาอันนี้ยังไข่อยู่เลยปีกล้วย อืม ไปลองเบิ่งพี่น้อง แซ่บอยู่ ผ่านผ่าน อืม อืมขอท้าพี่น้องแซ่บ อืม <coughs> กระลำกระลำ อืม กระลำหัวก็ไป รับผักกัดจองแจบพี่น้อง เราเหมือนอันนี้ก่อน อืมนี่ก็ได้อยู่ มันกรอบมันหวานพี่น้องกระหล่ำ พริกนี่ก็จวดคักหน่อย เนื้อเขียวๆนี่ พริกนก เนี่ย นี่พริกนก บ่คือกันที่พี่น้องคนละอย่าง อันนี้บ่ใส่แต่เนี่ยเผ็ด หอมแซ่บ ตำน้ำพริกกะปิ โอ้ยผิดน้องจวดขนาด พระเอกตายตอนจบ โอ้ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง พบเห็นเรามาโลดจักมาจังได แซ่บพี่น้องแซ่บผ่านผ่าน ถือว่า เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่ง สำหรับไอ้ ก้อยหัวปีหรือยำหัวปีพี่น้องแซ่บ เผ็ดๆเนี่ยใส่เปรี้ยวๆจักหน่อย อู้จังสีเลยน้ำปลาร้าใส่นัวๆพี่น้อง สุดยอดสิบอกให้ ลองไปกินเบิงลองไปเฮ็ดเบิงพี่น้อง <coughs> เอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคอยติดตามคลิปใหม่และคลิปต่อๆไปของผมว่า ผมสินำหยังมาเสนอพี่น้อง ก็คอยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังแรงใจผมผมคือเขาพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่กดติดตามแล้วกด กระดิ่งก็ถือว่าพี่น้องให้กำลังแรงใจ ผมอย่างเป็นทางการแล้วเด้อพี่น้อง จังใดก็ได้ ก็ค่อยๆเบิ่งค่อยๆแย่งกันไปพี่น้อง ช่องน้อยๆช่องหนึ่ง กำลังสิพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆมันก็อยู่ที่พ่อแม่พี่น้องนี่แหละพี่น้องพ่อแม่พี่น้องให้การสนับสนุน ก็บ่แม่นให้เงินให้ทองก็คือ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นี่แหละ ผมว่าหลายๆก็คือเป็นการสนับสนุนผมอย่างเป็นทางการพี่น้อง เพราะช่องผมใหญ่คนติดตามอะไรก็ดีมีการวิวัฒนาการอาจจะไปเฮ็ด อันเฮ็ดนี่พี่น้องได้เบิ่งเด้อพี่น้องจังไดก็อยากเบิ่งหยังอยากให้ผมเฮ็ดหยังก็คอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้พี่น้อง เอาสำหรับมื้อนี้ ช่องแก่นกินชมก็ต้องแก่นกินชม Channel ก็ต้องจากลาไปก่อนพี่น้องไว้พบกันคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไป ก่อนจากก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญความทุกข์จะมาไก่ความไข่จะมาเวียนลำลำรวยๆตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้องสาธุ สำหรับนี้จากลาก่อนห้องบ๊ายบายสวัสดีครับ